พามาเข้าป่าหาเห็ดเด้อพี่น้อง บานเบิดละพุ้นนะ เห็ดปวกเห็นบ่ บานคัก มื้อเดียวบานเลยนะครับ เต็มอยู่พุ้นเนี่ย พุ้น พุ้นนะ เต็มอยู่ พุ้น พุ้น บ่ทันมันนะครับ ทางพี้ก็หลาย พี้ พี้ มันบานเบิดละพุ้น พี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งซอยกันพุ้นนะ บานเบิดเอาโลด ยามมาหาผัดบ่เห็น เพราะว่าเพิ่นตูม พุ้น พุ้น แม่นเบิดเอาโลด พุ้น เข้าไปพุ้น เข้าไปอีกนะครับ พุ้น พุ้น เบิ่งแหน่พี่น้อง บานเบิดเอาโลด พุ้นนะ เข้าป่าหาเห็ด หมานคัก หมานแต่ดอกบาน เฮ้ย เต็มเลย เป็นพื้นเลย พุ้นนะ หลายคักหลายแน่พุ้น นำใบไม้พุ้น ครับ พี้เข้ามาเบิ่งทางพี้อีกนะครับ พี้ พี้ แม่นเบิดเต็ม อุ้ย พุ้น พุ้น หลายคัก หลายคักพี่น้องเบิ่งนี่ อุ้ย ปืนเป็นปืนเป็นปืนเบิดพุ้น พุ้น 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 เข้าไปข้างในแม่นเบิดพุ้น พุ้น เห็นบ่ นะครับ มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมพาย่างเข้าไปอีกครับ ปึ๊บ โอ้ย พุ้น พุ้น เกิดเข้าไปข้างในพุ้น พุ้น พุ้น เฮ้ย หลาย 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 พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งซอยกันแหน่พุ้น เบิ่งแหน่ เอาซ่อนหลาย เอ้ย เอาซ่อน เอาซ่อน เอา เก็บเห็ดก่อน จบคลิปไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย